คอลัมน์รวมใจไทยหนึ่งเดียวครับวันนี้เป็นเรื่องของกระทรวงพาณิชย์นะครับได้ออกประกาศราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ช่วยเหลือเกษตรกรคุมเข้มผู้รวบรวมและโรงงานห้ามซื้อขายต่ำกว่าราคากลางฝ่าฝืนจะโดนโทษหนักนะครับนายจตุพรบุรุษพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับเปิดเผยบอกว่าหลังจากที่คณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่านบขพ.มีมติเมื่อวันที่ 28 สิงหาคม 2568 เห็นชอบแนวทางดูแลราคารับซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ภายในประเทศกระทรวงพาณิชย์ครับได้ประกาศบังคับใช้ราคาดังกล่าวอย่างเป็นทางการแล้วโดยมีผลตั้งแต่ 30 สิงหาคม 2568 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2569 โดยได้กำหนดราคากลางรับซื้อไว้ดังนี้ครับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์สดชนิดเมล็ดความชื้น 30% ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ กำแพงเพชร ชัยภูมิ พิจิตร และอุทัยธานี ราคากิโลกรัมละ 7 บาท 5 สตางค์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แห้งชนิดเมล็ดความชื้น 14.5% ณ หน้าโรงงานอาหารสัตว์ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลราคากิโลกรัมละ 9 บาท 80 สตางค์ส่วนจังหวัดอื่นให้ปรับเพิ่มหรือว่าลดราคาตามระยะทางค่าขนส่งและความชื้นของเมล็ดข้าวโพดโดยใช้ตารางการหักน้ำหนักตามประกาศกรมการค้าภายในเมื่อวันที่ 24 มกราคม 2562 ส่วนผู้รวบรวมและโรงงานอาหารสัตว์ทุกแห่งครับต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดโดยต้องแสดงราคารับซื้อและก็อัตราการหักลดความชื้นอย่างโปร่งใสณจุดรับซื้อครับหากพบการซื้อขายต่ำกว่าราคากลางหรือว่าหักลดน้ำหนักไม่ตรงตามประกาศก็จะเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช 2542 โดยประกาศฉบับนี้มีเป้าหมายเพื่อเป็นหลักประกันราคาผลผลิตของเกษตรกรป้องกันการกดราคาจากกลไกตลาดและก็สร้างความชัดเจนแก่ภาคอุตสาหกรรมกระทรวงพาณิชย์บอกว่าจะกำกับดูแลอย่างเข้มงวดเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมต่อเกษตรกรครับ